สวัสดีครับ อยู่กับผมปอน Mirage ครับ วันนี้เราอยู่กับรถ SUZUKI JIMNY ครับ คันนี้นะครับเป็นรถที่ประกอบที่ญี่ปุ่นครับ ออปชั่นคันนี้นะครับใส่เป็นเครื่องเสียงนะครับ พร้อมกับจอ Android ตรงรุ่นครับ สเปคแรงมากๆเลยครับ เดี๋ยวงานติดตั้งจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ ครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ที่ประตูหน้านะครับ เราทำการติดตั้ง damp Mercury Go นะครับ เข้าไปที่ประตูนะครับ แล้วก็ใช้ไม้รีดเข้าไปให้แนบสนิทกับประตูเลยครับ เพื่อทำการลดเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับ แล้วก็ติดตั้งลำโพงของ Infinity ครับ ในรุ่น Reference นะครับ เป็นแยกชิ้นที่ประตูหน้าครับ ในส่วนของลำโพงหลังนะครับ เราทำการเสริม spacer ไม้นะครับ ที่ตรงบริเวณซุ้มล้อนะครับ เพื่อจะได้ติดตั้งลำโพง แกนร่วมนะครับของ Infinity ในรุ่น Reference นะครับ เข้าไปนะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งลำโพงนะครับ เราทำการติดตั้ง damp ของ Mercury Go นะครับ แล้วก็รีดเข้าไปให้แนบสนิทกับตัวรถครับ เพื่อลดเสียงรบกวนครับ ส่วน bass box นะครับ เราใช้เป็นของ Nakamichi นะครับ ในขนาด สิบ นิ้วนะครับ ติดตั้งเข้าไปที่ใต้เบาะคนนั่งครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับคุณภาพภาพและเสียงในรถ SUZUKI JIMNY คันนี้ครับ ท่านใดที่สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้าน Mirage Audio ทุกสาขาเลยครับ หรือว่าติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า ขอบคุณสำหรับการรับชมพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้สวัสดีครับ